แปลงนะครับ ซึ่ง ใน ปีหนึ่งก็ทำ1แปลง แล้วจะปล่อยพลัก แปลงอื่นๆที่ทำไปแล้วนะครับ ให้ได้ฟื้นสภาพ กลับมาเป็นป่าอีกครั้งนะครับ คือฟื้นความอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับไร่เลื่อนลอยนะครับ เพราะว่าไร่เลื่อนลอยเนี่ยเป็นไร่ที่ปลูกแต่พืชเศรษฐกิจนะครับทำให้ ปลูกซ้ำๆในที่เดิมด้วยครับทำให้ หน้าดินแล้ว ตรงนั้นเนี่ยครับสูญเสียแร่ธาตุและไม่สามารถปลูกอะไรได้อีกเลยครับ นี่ก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบกันที่แตกต่างกันระหว่างไร่หมุนเวียนกับไร่เลื่อนลอยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็นอกจากไร่หมุนเวียนนะครับ แล้วก็ การเก็บของป่าหรือสมุนไพรจากป่านั้น ชาวปกาเกอะญอก็ยังมีการทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งครับซึ่งก็คือการทำนานั่นเองครับ เหตุผลที่ผมเลือกสนใจในการทำนาครับเพราะว่าในช่วงแรกนั้นผมคิดว่าชาวปกาเกอะญอนั้นกินข้าวจากไร่หมุนเวียนอย่างเดียว แต่พอเมื่อผมได้ลงไปศึกษาในพื้นที่จริงๆแล้วทำให้ผมทราบครับว่า ชาวปกาเกอะญอนั้นก็ทำนาด้วยเหมือนกันครับ สไลด์ต่อไปด้วยครับ ถ้าถามเหตุผลว่าทำไมชาวปกาเกอะญอต้องทำนานะครับ ก็เพราะว่าชาวปกาเกอะญอนั้นไม่สามารถทำไร่หมุนเวียนได้ครบทั้งทุกปีครับ อันเนื่องมาจากไร่หมุนเวียนในการทำไร่หมุนเวียนของพวกเขานั้น มีพื้นที่ที่จำกัดครับทำให้พวกเขาไม่สามารถ หาพื้นที่7แปลงสำหรับ7ปีได้ครับ แล้วก็ ขอโทษครับก็แล้วก็เพราะว่าในช่วงหลังนี้เริ่มมีคนเข้าใจผิดว่าการทำไร่หมุนเวียนเป็นการทำลายทรัพยากรป่าครับ ครับแต่ความจริงแล้วนะครับ ถ้านับกันตามความสำคัญจะเรียกได้ว่าไร่หมุนเวียนนั้นมีความสำคัญมากกว่านาครับ เพราะว่า ไร่หมุนเวียนนั้นเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ชาวปกาเกอะญอ มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมครับ แล้วก็ชาวปกาเกอะญอครับ เมื่อเขาทำนาทำไร่หมุนเวียนเสร็จ เขาจะไม่ขายข้าวของเขาครับ อันเนื่องจาก จุดประสงค์หลักของการทำนาของเขานั้นก็เพราะว่าเพื่อที่จะได้มีข้าวกินครับ เขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาข้าวมาขายเพื่อเอากำไรเพียงแต่อย่างใด แล้วก็ชาวปกาเกอะญอจะรู้สึก เคารพในข้าวของเขามากครับ ถึงกับขั้นที่มีกฎขึ้นมาว่าห้ามเหยียบข้าวโดยเด็ดขาดครับ ต่อไปนี้นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำนานะครับ ในช่วงเดือนแรกนะครับ ก็ในเดือนมกราคมนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงควายไปไว้ที่นาครับ ให้มูลของควายนั้นได้บำรุงผิวนาครับ ในเดือนมกราคมจะมีพิธีไหว้ผี ที่ตายไปในปีก่อนๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นวิธีการเตรียมนาเตรียมเมล็ด ซึ่งก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับของไร่หมุนเวียนครับ แต่จะแตกต่างกันที่ ถ้าทำนาจะไม่ต้องถางไร่ไม่ต้องเผาไร่ครับ แล้วก็เวลา ของไร่หมุนเวียนนั้นจะเป็นการหยอดเมล็ดข้าวครับ แต่ถ้าเป็นนาจะเป็นการหว่านหรือเป็นการดำแทนครับ พอถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ในเดือนพฤษภาคมก็จะมีพวกเขาจะเริ่มทำนากันครับ โดย จะเอาเมล็ดที่เขาเพาะไว้เมื่อ 40 วันก่อน มาดำครับ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมจะมีพิธีไหว้ผีฝายครับ ซึ่งการไหว้ผีฝายนั้นก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการขออนุญาตผีฝายก็แสดงความเคารพว่า เดี๋ยวเราจะขอน้ำไปใช้ในการทำนาครับ สไลด์ต่อไปด้วยครับ ขอสไลด์ต่อไปด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ พอข้าวเนี่ยเจริญเติบโตมาถึงจุดที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว ชาวปกาเกอะญอก็จะมี พิธีลงแขกครับ หรือ ซึ่งพิธีลงแขกนะครับก็จะเป็นพิธีที่ให้ทุกคนในหมู่บ้านมาช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวครับ ซึ่งหลังจากพิธีลงแขกในเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะมีพิธีเลี้ยงนกส่งสวรรค์ครับ แล้วก็จะมีการไหว้ ผีป่าผีและกับผีภูเขาครับ เป็นเหมือนการขอบคุณธรรมชาติครับที่ ให้พวกเขาได้มีผลผลิตที่ดี แล้วก็เหมือนกับการเป็นการขอบคุณที่ธรรมชาติยอมให้พวกเขาไปเอาส่วนหนึ่งของธรรมชาติมาทำมาหากินครับ จากสิ่งเหล่านี้จะเห็นได้ว่าชาวปกาเกอะญอนั้นจะให้ความสำคัญกับธรรมชาติมาก แล้วก็จะขอบคุณธรรมชาติอยู่สม่ำเสมอครับ
สวัสดีครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนที่พวกผมได้ไปภาคสนามที่บ้านสบลานทำให้ผมเห็นว่าทุกๆบ้านของที่หมู่บ้านนะครับ มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในทุกๆบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไก่ หมา หรือควาย หรือจะเป็นหมูที่หน้าตาแปลกตาเหมือนผมไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วสิ่งสัตว์ที่ชนิดแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือไก่ครับ ไก่ของชาวปกาเกอะญอนะครับ เป็นพันธุ์ท้องถิ่นครับ เขาเล่ากันมาว่าเป็นไก่ที่ได้มาจากป่า แล้วก็ไม่ต้องการการเลี้ยงดูอะไรมากครับ สามารถกินแกบ ที่มีเศษข้าวเหลืออยู่จากการที่ ชาวบ้านเขาโม่ข้าว หรือจะเป็น เศษอาหารที่เหลือจากอาหารหมูครับทำให้การเลี้ยงดูของมัน ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเลยครับ รวมถึงการเกิดของมันด้วยก็ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเกิดจากไข่และเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ ต่อมานะครับคือหมูครับ หมูที่เราเห็นก็จะเป็นหมู ที่หน้าตาไม่เหมือนหมูทั่วไปที่เราเห็นครับ หมูทั่วไปที่เราเห็นจะเป็นหมูสีชมพูตัวอ้วนๆน่ารักน่ารัก แต่ตอนนี้จะหน้าตาเป็นสีดำ ดูเหมือนแปลกตาดีครับ หมูการเลี้ยงดูก็คือให้เศษอาหารครับ หรือไม่ก็จะไปให้เป็นใบบอนผักต้มรวมกันแล้วก็เอาไปให้ก็ได้ครับ หมู มีความเชื่อด้านพิธีกรรมครับว่าจะต้องนำไป ใช้ ขอขมาผีในการที่ถ้าผู้หญิงท้องก่อนแต่งงานก็จะต้องนำหมูเดินรอบหมู่บ้านแล้วก็เชือดคอครับหรือจะเป็นพิธีมงคลอย่างงานแต่งงาน เพราะว่างานแต่งงานทุกๆคนแต่งงานจะมีแขกมาร่วมงานอยู่เยอะครับทำให้ ต้องมีอาหารให้เลี้ยงแขกก็จะเชือดหมูเลี้ยงแขกครับ หมูการเกิดมาก็จะเกิดมารุ่นต่อรุ่นครับเกิดเข้าไปในป่าออกมา แต่เมื่อเราต้องการใช้เงินเราก็จะขายหมูถ้าตัวเล็กประมาณ เท่านี้ครับ ก็จะขายได้ประมาณ500-700 บาทครับแต่ถ้าตัวใหญ่เต็มวัยก็จะขายได้4,000-5,000 บาทครับ หรือจะมีการ เช่าพ่อพันธุ์ไปให้ บ้านอื่นกำเนิดลูกหมูก็จะให้เป็นค่าเช่ากลับมาเป็นอาจจะเป็นหมูหนึ่งตัวหรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ว่ากันไปครับ สัตว์ตัวต่อมานะครับควาย ควายเหมือนกับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชาวปกาเกอะญอมากครับในอดีต ควายนั้น มีหน้าที่คือไถนา ก่อนไถนาก็ต้องมีการเรียนรู้สิ่งต่างๆโดยการเขาก็จะสอนมันแต่บางครั้งก็ต้องตีหรือทำรุนแรงกับมันทำให้ในหลายๆครั้งอะครับควายเกิดความเจ็บปวดแต่เมื่อเราสอนเสร็จก็จะมีพิธีกรรมขอขมาควายเพื่อเป็นการขอโทษที่ทำร้ายควายและให้ควายนั้นมีกำลังใจทำนาครั้งต่อๆไปครับ ควายนั้นมีพิธีกรรมหลายอย่างครับที่สำคัญกับควายการขอขมาควายการรดน้ำดำหัวควาย ครับ ควายนั้นจะไม่ค่อยนิยมขายครับส่วนมากถ้าจะขายเมื่อต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้นครับจะขายได้ตัวละประมาณ3-4 หมื่นบาทครับ หมาที่เราเห็นทั่วไปของชาวปากเกยอส่วนมากจะเป็นหมาสีดำหรือว่าสีแดงครับเพราะว่าตามความเชื่อหมาสีดำกับสีแดงสามารถใช้ไปทำพิธีกรรมได้ครับ หมาเขาจะนิยมใช้ในการทำพิธีกรรมพวกพิธีกรรมรุนแรงเท่านั้นครับเช่น การที่รักษาโรคไงแล้วรักษาไม่เคยหายครับรักษาไม่ค่อยหายหรือว่าพยายามทำทุกวิถีทางแล้วไม่หายสักทีก็จะนำหมาไปเซ่นไหว้ผีเพื่อเป็นการขอขมาครับ แล้วก็จะใช้ หมาเฝ้าบ้านครับไม่ได้เฝ้าเพียงแค่เฝ้าคนแต่ในความเชื่อของชาวปากเกยอนั้นหมาจะมีหน้าที่เฝ้าผีเช่นเดียวกันครับ ทำให้ผมเห็นว่า สัตว์แต่ละชนิดก็มีความสำคัญแตกต่างกันไป แล้วสิ่งที่สำคัญของเขาก็คือ สัตว์ของเขามันเหมือนเป็นอาชีพหนึ่งอาชีพของเขาครับอย่างที่เพื่อนพูดมาก่อนแล้วว่าการทำนาของเขาถือเป็นสิ่งที่เขาถนัด แต่เขาทำเพื่อกินอยู่เท่านั้นไม่ทำเพื่อขายทำให้ เขาต้องหารายได้เสริมรายได้เสริมของเขาก็จะมาจาก สัตว์ต่างๆเนี่ยแหละครับ สัตว์ของเขาก็จะค่อยๆเลี้ยงดูมันก็เหมือนกระปุกออมสินนะครับเราค่อยๆเลี้ยงดูมันก็เหมือนการค่อยๆหยอดเงินมันทีละนิดทีละนิดจนมันโตเมื่อเราจำเป็นต้องใช้เงินเมื่อไหร่เราก็ขายมันเหมือนการทุบกระปุกออมสินเอาเงินนั้นไปใช้เป็นทุนครับ ขอบคุณครับ